อลุ้นอีกหนึ่ง ขอลุ้นอีกหนึ่งจังหวะนี้ หมาไม่มาหมาไม่มาหมาไม่มามาแล้วจนได้ โอ้โหกว่าจะมานะครับ ร่วมลุ้นร่วมสนุกกับกิจกรรมในกลุ่มได้นะครับดอกนี้เลยเป็นคำถามนะผมใบ้ไว้ก่อนจังหวะโกงตายเลยเนี่ยสุดท้ายกับคูณ10จะได้อะไรอีกไหม โอ้โหมาอีกหนึ่ง จังหวะโกงตายนะพี่น้องนะ โอ้โหกะถอดใจแล้วอะตอนแรกอะ โอ้โหพอเลยวันนี้นะครับทุน100 บาท ปิดจบกันไปนะครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีมิตรสหายสายถอนทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่จ่อยเช่นเดิมนะครับกับช่อง MTT Channel มารีวิวนะครับผมพี่ BFCO นะครับพี่เบ็ดแดงนะครับเบ็ดฟิกแดงนะฮะ ของแท้นะครับค่ายนี้การันตีได้ว่ายอดถอนนะครับผม300,000เขาก็ถอนกันมาแล้วนะครับผมวันนี้พี่จ่อยขอมาลุยบ้านกับทุน100 บาทนะครับทุน100 บาทกับเกมค่าย PG นะฮะวันนี้มาทุนน้อยนะครับผมก็ เริ่มไปเล่นเกม Jurassic Kingdom กันก่อนเลยดีกว่าเกมนี้นะพี่จ่อยชอบพอสมควรเลยก็ ฝากน้องๆนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จ่อยด้วยแล้วกันนะครับผม นี่เข้าไปเล่นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะพี่จ่อยปั่นที่ทุน1 บาทก่อนเนาะปั่นไปเรื่อยๆกันสัก30หมุนเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่เบ็ดกันดูนะว่าวันนี้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่า คิวมา นี่ scatter ไปเรื่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram ของพี่จ่อยนะครับฝากเข้าไปในกลุ่ม Telegram นะครับเข้าร่วมกิจกรรม ดีๆนะครับในกลุ่มได้นะครับแจก wallet กันตลอดเวลานะฮะโอ้โหจังหวะนี้ไอ้เขียวเข้า10ตามเจแถวหนึ่งมาไหมไม่มานะครับได้เป็นไอ้ เจ้าหนามแต่ โอ้โหปากดำมึงมาทำอะไรเนี่ยเราต้องการเจนะ10เต็มแนวเคแถว2เข้าด้วย อะไรต่อปากดำแถว3ไม่มีแล้วนะครับ10ครับ กิจกรรมเมื่อวานนี้นะโหมีคนเข้าร่วมกัน อย่างมากเลยนะครับผมประมาณ10กว่าคนได้นะครับ ก็ กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับกิจกรรมเชิญเพื่อนเพิ่งปิดไปหมาดๆเลยนะครับผมตอนนี้นะครับวันนี้ช่วงอาทิตย์นี้เป็นต้นไปจะมีกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของพี่จ่อยนะโอ้โหจังหวะนี้ปากดำเข้านะครับแต่แถวหนึ่งไม่มีต่อเลยเตมาเข้าดอก2แทน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับงานนี้ คิวเข้าเจแถว2เข้าแล้วเอแถว1ยาวๆไปไม่มีไม่มาได้ลุ้นอีกทีนึงเอแถว1โอ้โหไม่มา เข้า K แถว3แถวนะครับ วายมาแล้วปากดำเรียบร้อย K แถว2หมดครับ J มันก็ไหลดีนะ bet บาทหนึ่งนะ เดี๋ยวหมด30หมุนนี้เราจะเปลี่ยน bet นะครับขึ้นไปที่ bet 3กันจังหวะวันนี้ดูท่าจะมาดีนะครับผมไม่ปากดำจะได้เมื่อกี้ ต่อไปครับ เอนะครับ โอ้โหช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะผมเตะเข้าครับจังหวะนี้ปากดำแถว2ไม่มานะครับไอหัวโปกเข้าแทนไอเขียวมันเป็นนักสู้ โอ เคจบแล้ว bet 1 บาทนะ ขาดทุนไป5 บาทไม่เป็นไรนะครับ ต่อด้วย50หมุนที่ bet 3นะครับเดี๋ยวเราเล่นโดด bet เลยดีกว่านะครับไอเขียวเข้านะจังหวะนี้วายเข้าไม่มีอะไรต่อเลย ว่าไงเคเข้าปากดำแถว2ยังไม่มี free spin มาเลยนะไม่คอยาวครับจังหวะนี้ปากดำเข้าแล้ว อะไรไหลไหมไม่ไหลนะ ฝากด้วยนะครับช่อง MTT Channel นะครับผมตอนนี้พี่จ่อยเพิ่งมาลงคลิปนะฮะ ให้กับ กลุ่มมิตรสหายสายถอนทุกท่านนะฮะหลังจากจบกิจกรรมเชิญเพื่อนกันไปแล้วนะฮะก็มาต่อกิจกรรมกดไลค์กดแชร์คลิปกันเลยนะครับผมแจก wallet กันทุกวันนะพี่น้องนะ ตอนนี้นะครับผมมาดูกันต่อนะครับผม ขอเอาไอ้นี่หลบก่อนนะครับ ซุปเปอร์แมนตัวพี่จ่อยเองครับขอมาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวบังเงินนะ จังหวะนี้10เข้า ต่อด้วยเคยาวๆ วายมาแล้วมีอะไรต่อไหมโอ้โหเต็มกระดานครับผมจังหวะนี้คูณ4เข้าไปแล้ว ปากดำไม่เข้านะแถวหนึ่งตอนเรียกมันมามันไม่ยอมมานะพี่น้องเคเข้าครับ วันนี้ไหลต่อกัน เตแถวหนึ่งเข้าไหม ไม่เข้าไอหางหนามาแทนเตเข้าแล้วทีนี้ มีอะไรต่ออีกไหมไม่มีแล้วนะครับคูณเริ่มดีนะคูณเริ่มดีนะเราหยุดแล้วเปลี่ยน bet กันเลยดีกว่า ผมว่าจังหวะนี้ผมขอขึ้น bet 30เลยละกันขอแค่10หมุน ขอแค่10หมุนนะ มันต้องมาภายใน10หมุนนี้แล้วล่ะ จังหวะนี้ อะไรเข้าไหม เตอร์เอเข้านะครับ ไหลยาว เดี๋ยวนะ เค ผมว่านะครับ จังหวะแบบนี้นะจังหวะแบบนี้ เดี๋ยวนะ ตีเกมยังไม่เข้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไหลลงมา5 บาทก่อนนะเดี๋ยวจะหมดก่อน อีก10หมุน เข้ายาวๆนะครับ วายมา เตะเข้าเต็มกระดานนะครับไอหัวเขียวไอเขียวมันเป็นนักซิ่ง โอ้โหเอแถว3ไม่เข้านะกับไอปากดำนะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อกันได้นะครับไปต่อยังไปต่อกันได้อยู่ วันนี้10ไม่ไหลฮะ มา10เกมนี้นะอย่างที่บอกนะ มันต้องไหลๆนะตัวคูณมันเยอะนะ เรารออย่างเดียวเรารอเข้าฟรีเกมนะตอนนี้ก็ปั่นแบบต่ำไปก่อนนะ ยังไม่มานะโหไม่มาเลยผู้ชม ใจเย็นนะวันนี้จะยับหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ลดลงเหลือเบ็ด2 บาทก่อน ยังนะครับยังนะ ยังนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้โหเดี๋ยวนะ คนทางบ้านทักมานะ ในกลุ่มทักมานะบอกว่าอะไรเนี่ยทักส่วนตัวมาด้วย บอกว่า อ๋อ โอเคได้ กดติดตามคลิปไปได้เลยนะขอสูตรขออะไรเนี่ยเรามาทำสูตรให้ดูนะ ครับ เอากลับมาต่อกันที่ในเกมต่อนะ จังหวะนี้เตะ scatter ไม่มาเลยนะวันนี้ เขเข้าแล้ว ต่อด้วยคิว เคจังหวะนี้เคมา เตมาเอเจเอเจ เค เข้าไป โอ้โหลืมเปิดเสียงสักที มาแล้วไอ้เขียว เขเข้า โอ้ย เดี๋ยวเสียงจะดังเลยนะครับเคเจเข้าโอ้โหเป็นจังหวะมาเลยเจเข้ามาแล้ว ต่อด้วยอะไรต่อต่อด้วยอะไรต่อ จังหวะนี้ ไม่มีอะไรต่อ เริ่มไหลมาดิวาย เริ่มมาดีแล้วนะคุณผู้ชม เล่นแบบ30นะเดี๋ยวหมุน auto 10 ทีนะไม่เข้านี่เลิกเลยนะไม่เข้านี่จบกันเลยนะ หาแล้ว จังหวะนี้ไอ้ปากดำเข้าโอ้โหน่าจะไหลน่าจะไหลแล้วเค10ยาวๆไป36เข้าไหม ยังไม่มาอีกดื้อ scatter มาไหมเตะเข้า scatter 2ตัวแล้วมีอะไรต่อไหมเอ้ย3ตัวแล้วขอลุ้นอีกหนึ่งขอลุ้นอีกหนึ่ง ขอลุ้นอีกห 1จังหวะนี้ หมาไม่มาหมาไม่มาหมาไม่มามาแล้วจนได้ โอ้โหกว่าจะมานะครับ นี่ฆ่าตายเลยนะถ้าหมดนี่หมดเลยนะ10หมุนเนี่ย คูณ2กับ8หมุนนะครับ จะได้อะไรกลับบ้านนี่บวกเข้าไปเรื่อยๆก่อนบวกเข้าไปเรื่อยๆก่อน10คูณ4กับ5หมุนสุดท้ายนะครับยังได้ที่109เฉเข้าเฉแถวหนึ่งมาไหม10เฉแถวหนึ่ง มา อะไรต่อโอ้โหปากดำแถว2นะครับ คูณ5ขอบวก1ไปก่อน หวายเข้าเต็มแนว เอ้ยปากดำเข้าอีก252เคเข้าตามจังหวะนี้เจแถว2วายเต็มเหนียว คูณ9เข้าไปแล้ว แตกมา2,295แล้วพอเลยนะจบดอกนี้นี่พออย่างเดียว เหลืออีก3หมุนสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับกับคูณ6นะครับขอบวก1เข้ามานะสุดยอดบวก1มาแล้วนะครับ เอแถว1เข้าไหมเอเข้าแทน เอแถว1ตามนัดตามที่ขอปากดำมา ไม่ต่อนะ ได้ไม่เป็นไร บวก1เข้ามาอีก1 free spin กลายเป็น spin ที่4นะครับผมยังเหลืออีก4หมุนกับคูณ10นะครับผม โอ้โหเต็มแนวดอกนี้17,000ครับผมเต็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 ม โอ้ยตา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 ย วันนี้แจกนะครับวันนี้แจกโค้ดนะครับในคลิปแจกโค้ดในคลิปกันเลยทีเดียว ร่วมลุ้นร่วมสนุกกับกิจกรรมในกลุ่มได้นะครับดอกนี้เลยเป็นคำถามนะผมใบ้ไว้ก่อนจังหวะนี้เป็นคำถามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถามในกลุ่มนะว่าคลิปนี้ผมแตกเท่าไหร่นะหนักสุด ช็อตนี้สวยงามสวยงามเลยบอกเลย เหลืออีก2หมุนสุดท้ายนะครับกับคูณ8โอ้มันมาเข้าเนี่ยจังหวะ โกงตายเลยพี่น้อง จังหวะโกงตายเลยเนี่ยสุดท้ายกับคูณ10จะได้อะไรอีกไหม โอ้โหมาอีกหนึ่ง จังหวะโกงตายนะพี่น้องนะ โอ้โหกะพอใจแล้วอะตอนแรกอะ โอ้โหพอเลยวันนี้นะครับทุน100 บาท ปิดจบกันไปนะครับกับ free spin หมุนดอกนี้นะครับยังอีกยังจะเข้าอีกโอ้โหต่อ เนื่องต่อเนื่อง เตะเข้าเค เฮ้ย ดอกนี้ จัดหนัก ปิดจบ ผมจะลงอยู่แล้วนะเมื่อกี้ เอาละ มาลุ้นกันต่อดีกว่า J A คูณ3เข้าไป นะ K เต็มหน้ากระดานครับ มีอะไรเข้าต่อไหม J แถว3ไม่มานะโอ้โหเสียดายมากไม่เป็นไร J เต็มแนว ต่อด้วยไอ้เขายาวไม่เข้านะพี่น้อง K Q คิงเต็มกระดาน A แถว3เข้าแทนไหม ไหลต่อ ต่อเนื่อง10แถว3ตัวนี้เลยของแพง Q Y เข้าไหลต่อเนื่องเรื่อยๆเลยคูณ9กันไปแล้วคูณ10 5 9 4 J แถว1 10แถว3ไม่เข้านะพี่น้อง โอ้โหดอกนี้รวยแล้วรวยเลยวันนี้ แจกหนักนะใครมาตอบคำถามนะคลิปนี้แตกสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะมาเลยนะครับผมจะเอารางวัลให้คนละ10 wallet นะครับผมใครตอบถูกรับไปเลย10 wallet นะครับ3,500 บวก1โอ้โห ช็อตโกงตายเลยพี่น้อง ช็อตนี้เลยช็อตโกงตายผมบอกเลย ช็อตโกงตายจริงๆพี่น้องบอกเลยบวกอีก1เมื่อกี้เนี่ยเกือบหมดอยู่แล้วนะโอ้โหไอ้เขียวมาแถว1โอ้โหไม่เข้านะ ปั๊บ ดอกนี้ 3,978 Q แถว1เข้าไหม J เข้าแทนไอ้เขียวแถว3 Q แถว1บวกอีก1นะครับยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบนะครับยังไม่จบดอกนี้ 5,000 รวมกันเป็น 8,500 แล้ว บวกอีก1นะครับผมกับคูณ15ดอกสุดท้ายหรือเปล่า หวาน Q เข้า A แถว3ว่าไง AK แถว2พอแล้วพี่น้องหอมปากหอมคอพอแล้ว 8,800 เราไม่เอาต่อแล้วนะครับวันนี้มากับทุน100ปิดจบกันที่ 29,136 บาทนะครับขอบคุณเบ็ดแดง betfix.co ด้วยนะครับผมที่ให้มารีวิวขอบคุณคนทางบ้านด้วยนะครับผมและวันนี้ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผมกับทุน100แตก 29,000 บ๊ายบาย